หนึ่งวันในระหว่างออกหมายธรัลทำอะไรบ้างไปดูกันค่ะ วันนี้ธรัลก็อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ อยู่กับไต่พจน์แพรลูกทุ่งเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ธรัลจะพาทุกคนไปดูการตีลังมิมกันนะคะ ยังติดใจลังมิมที่เชียงใหม่ไม่หายก็เลยให้ไต่พามาที่เขื่อนศรีบ้างนะคะ ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนค่ะธรัลเป็นคนคิดแต่ว่าธรัลไม่ปีนขึ้นไปนะคะ กลัวตกลังมิมที่มาเอาก็จะอยู่ในต้นพุทรานะคะ ซึ่งต้นพุทราก็จะมีหนามค่ะ เท่ากับว่าเราจะต้องระวังมากๆเลยอันดับแรกก่อนขึ้นไปก็จะต้องเตรียมคบเพลิงกันค่ะ เพื่อที่จะจุดไฟกันนะคะเป็นคนที่ไหนวะใช้คำว่าจุด <laughs> แล้วไต่พดก็จะเป็นคนปีนขึ้นไปเองค่ะธรัลก็ปีนต้นไม้ได้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ขอไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะหนามเยอะอันตรายมากๆค่ะแต่เอ๊ะนั่นอะไรแวบๆปีนไปเพื่อช่วยยื่นคบเพลิงไปให้ไต่นั่นเองค่ะจ้างไต่พามาตกปลาไม่พอ ยังต้องพาไต่มาลำบากอีก จะบอกว่าไต่พดมีแพตกปลาหน้าดินด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายเหยื่อปลอมแต่ว่าอยากลองมาตกปลาที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็สามารถติดต่อไต่ได้เลยค่ะแล้วจังหวะนี้ก็เสียวมากเลยค่ะลังมิมล่วงลงมานะคะ แต่โชคดีค่ะที่มีกิ่งไม้รองรับแล้วผู้ช่วยอย่างเราก็ต้องรีบไปค่ะ เอาถุงที่เตรียมไว้นะคะ ไปยื่นให้กับไต่จะบอกว่ารังนี้รังใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนหลังจากได้รังมิมมาเรียบร้อยแล้วธรัลก็ต้องเอารังมิมมาชิมเป็นคนแรกก่อนนะคะก็ต้องรีบไปที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะที่ที่ไม่มีแม่ของน้องนั่นเองจะเห็นได้ว่าถุงที่เตรียมมานี่แทบจะไม่พอเลยนะคะ ทุกคน
เอา พี่พศถามลืมกันแล้วเหรอ
เดี๋ยว ไปรับ
ได้ลังแล้วไปเลย
นี่นะคะ จ้างไต่วันละ1,500ให้มาขึ้นมีมให้กิน
เหนื่อยไหมคะพี่พศ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ดู
ชิม น้ำหัวคือใหญ่มากนะคะ ดูดิ
ใหญ่ นี่ยังไม่ในรังอีกในถุงอีก
ลังมันนั้น
ชิมให้ดูนะ
เฮ้ย ง่ำ หวานเจี๊ยบ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันหอม
หอมกลิ่นอะไร
ไม่เหมือนที่นู่นที่นู่นจะเป็นดอกไม้แบบดอกลำไย ที่นี่น่าจะ พวกเนี้ยเหมือนมันมีเหมือนกลิ่นหญ้ามาด้วยที่เผาเมื่อกี้ใช่ไหม
หลังจากที่เสร็จภารกิจตีรังมิมแล้วเราก็ต้องไปตกปลากันต่อนะคะทุกคนรอบหน้าธรัลจะพาไปทำอะไรระหว่างออกหมายไปลุ้นกันค่ะ